The พรีเมียร์ นิวส์ เอางานนี้ดูเหมือนหงแดงจะจุดพลุขายจริงแล้วนะครับทุกท่านสำหรับกรณีของดาร์วิน นูนเญซ ดาวยิงหน้าเข้มแต่จบไม่ค่อยคมจากอุรุกวัย ที่ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ปล่อยหมัดเด็ดระดับ here we go ใกล้แล้วจ้า หลังออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลกับอัลฮิลาลจากซาอุ บรรลุข้อตกลงกันได้แล้วในระดับวาจา กับดีลมูลค่าประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือราว หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์ โอ้โห กำไรพอประมาณเลยนะเนี่ย ขาดแค่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเท่านั้นเองครับพี่น้อง ถ้าจบเมื่อไหร่ เตรียมได้เห็นนูนเยสไปวิ่งพล่านในลีกน้ำมันที่ดูเหมือนจะช็อปยิ่งกว่าในเกม FIFA Ultimate Team กันอีก ฝั่งอัลฮิลาลเองก็วางแผนไว้แล้วชัดเจน ถ้านูนเยสมาจริง ก็พร้อมปล่อยอเล็กซานดา มิตโตวิชออกไปทั้งยืมหรือขายขาดไปเลย เพราะตอนนี้เจ้าตัวก็รู้ตัวแล้วว่ามีแววหลุดตัวจริง ถ้าเพชฌฆาตอุรุกวัยผอมาจริง ๆ ย้อนกลับมาฝั่งหงส์นี่คือดีลที่น่าสนใจ เพราะตั้งแต่ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นูนเยสยิงให้ทีมไป สี่สิบ ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัด พูดแบบกลางๆ คือไม่เลว แต่ไม่ถึงขั้นกองหน้าชั้นนำของลีก จุดเด่นคือพลังความเร็ว ความขยัน แต่เรื่องความเฉียบนี่แหละที่หลายคนขัดใจ โดยเฉพาะแฟนหงส์ที่ตบเข่าทุกครั้งที่นูนเยสยิงบอลออกนอกโลก ทั้งที่อยู่หน้าประตูแค่ ห้า หลา อย่างไรก็ตาม อาเน่สล็อตเคยออกมาปกป้องนะ บอกว่านูนเยสขยันไม่เคยงอแง และพยายามพัฒนาตัวเองตลอด แต่เอาเข้าจริง ถ้าเงิน เจ็ดสิบ ล้านยูโรมาวางตรงหน้า พร้อมกับโอกาสได้ดาวยิงใหม่ระดับอเล็กซานเดอร์ อีซัก จากนิวคาสเซิลก็ไม่แปลกใจเลยถ้าลิเวอร์พูลจะเลือกปล่อย ตอนนี้หงส์เดินหน้าเสริมทีมอย่างจัดเต็ม ฮูโก้ เอกิติเก้ เจเรมี่ ฟิมปอง ฟอเรียน เวียส และมิโลส เคอร์เคสเรียงแถวเข้ามาเรียบร้อย เรียกว่าขายแพง เติมของแรง และยังลดภาระค่าเหนื่อยไปในตัว เป็นแผนที่ดูแล้วมีของ เอาแฟนหงส์ว่าไหมครับ เห็นด้วย